สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เช้านี้ก็อยู่ที่ บ่อมะนาวนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู มะนาวในวงบ่อนะครับ ที่ปลูกไว้ระหว่าง มะนาวแบบกิ่งตอนกับมะนาวแบบเสียบ ยอดเสียบตอส้มโอนะครับ อันไหนให้ผลผลิตดีกว่ากันนะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ดูชัดๆ เบื้องหน้าที่เห็นอยู่นี้เป็นมะนาว แป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตรทั้งหมด อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน เอามาปลูก กิ่งตอนจะไม่มีรากแก้วนะครับ ดูผลผลิตนะครับ อันนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆ นี่ ค่อนข้างดกนะครับ การให้ผลผลิตค่อนข้างดก แล้วก็กิ่งเนี่ย การแตกกิ่งดีนะครับ ผมเพิ่ง ได้หญ้าออกเมื่อวานนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ มาดู นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะครับ ก็ให้ผลผลิตดีนะครับ อัตราการทนโรคก็ดีนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือยาป้องกันอะไรนะครับ เป็นปลูกแบบ ทิ้งไว้ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ติดลูกดีนะครับ ก็เก็บไปขายเรื่อยๆ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แถวนี้ทั้งแถวเป็นมะนาวที่ ตอนเอามาปลูกนะครับ เป็นกิ่งตอนมาปลูก มาดูมะนาวที่ซื้อมาจากการเสียบยอดนะครับ เป็นต้นตอส้มโอ นี่ครับ อันนี้คือไม่ให้ผลผลิตเลยครับ ให้ผลผลิตลูกเดียวนะครับ ให้ดู มีอยู่ลูกสองลูกนะครับ ข้างหน้าตรงนู้นนะนั่น เป็น มะนาวที่ เสียบตอส้มโอนะครับ อันนี้ก็ไม่ให้ผลผลิตเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตอส้มโอจะเป็นลักษณะแบบไหน นี่ครับ ตอส้มโอตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ โคนจะใหญ่ มันเป็นเหมือนเป็นส้มโอนะครับ โคนใหญ่ ด้านล่างก็จะมีรากแก้วนะครับ ส่วน ต้นเนี่ยไม่ค่อยให้ผลผลิตเลย นะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ซื้อมาปลูกเขาก็ให้เหตุผลว่าตอส้มโอ ปลูกแล้วทนแข็งแรงนะครับ ทนแข็งแรงมีรากแก้วนู่นนี่นั่นเขาก็อธิบายให้เหตุผลไป นะครับ สมัยนั้นเป็นช่วงที่กำลังบูมนะครับ เมื่อ 4 ปีก่อนนะครับ เรื่องมะนาวก็โอเคครับ กระแสก็กำลัง ถือว่าโอเคใช้ได้กำลังดี พอเรามาปลูกแล้วเนี่ย การให้ผลผลิตการตอบรับ ผมว่ามะนาวที่ตอนกิ่งเนี่ยจะดีกว่านะครับ แตกใบดี ให้ผลผลิตดีนะครับ นี่ก็เผื่อว่าคุณผู้ชม จะปลูกมะนาว ก็ลอง เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ เพราะว่าผมก็ได้นำเสนอให้ดูความแตกต่างกันแล้วนะครับ ระหว่างมะนาวที่เสียบตอกับมะนาวกิ่งตอนอันไหนให้ผลผลิตดีนะครับ ส่วนความคงทนแข็งแรง ของการเสียบยอดมันก็จริงนะครับ เพราะว่ามันมีรากแก้ว มันไม่ล้มง่ายๆนะครับ คือมันไม่ล้มง่ายๆ โดนลมพายุอะไรไม่ล้ม แต่ว่าให้ผลผลิต ไม่ดกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ